ถ้าพี่น้องมีพระคำของพระเจ้าขอเชิญพี่น้องเปิดหนังสือลูกาบทที่8ครับ วันนี้ผมอยากจะนำมาแบ่งปันจากหนังสือลูกาบทที่8ตั้งแต่ข้อ40ถึง56ผมตั้งชื่อเรื่องของผมว่า พระเจ้าไม่ยุติธรรม เราจะอ่านดูด้วยกันนะครับลูกาบทที่8ตั้งแต่ข้อ40ถึงข้อ56เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาแล้วประชาชนก็ต้อนรับพระองค์เพราะเขาทั้งหลายคอยท่าพระองค์อยู่ นี่แน่มีชายคนหนึ่งชื่อไยรัสเป็นนายธรรมศาลามากราบลงที่พระบาทพระเยซู อ้อนวอนพระองค์ให้เสด็จเข้าไปในตึกของเขาเพราะว่าเขามีบุตรสาวคนเดียวอายุประมาณ12ปีและบุตรสาวนั้นนอนป่วยเกือบจะตาย เมื่อพระองค์เสด็จไปนั้นประชาชนเบียดเสียดพระองค์มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโรคตกโลหิตได้12ปีมาแล้วไม่มีผู้ใดรักษาให้หายได้ ผู้หญิงนั้นแอบมาข้างหลังถูกต้องชายฉลองพระองค์และในทันใดนั้นก็โลหิตที่ตกก็หยุด พระองค์จึงตรัสถามว่าใครได้ถูกต้องเรา เมื่อคนทั้งหลายได้ปฏิเสธเปโตรกับคนที่อยู่ด้วยกันจึงทูลพระองค์ว่าอาจารย์เจ้าข้าก็เป็นเพราะประชาชนเบียดเสียดพระองค์แต่พระเยซูตรัสว่ามีผู้หนึ่งได้ถูกต้องเราเพราะเรารู้สึกว่าฤทธิ์ได้ซ่านออกจากเราแล้ว เมื่อผู้หญิงนั้นเห็นว่าจะซ่อนตัวไว้ไม่ได้แล้วเขาก็เข้ามาตัวสั่นกราบลงตรงพระพักตร์พระองค์ทูลพระองค์ต่อหน้าคนทั้งปวงว่า เขาได้ถูกต้องพระองค์เพราะเหตุอะไร และได้หายโรคในทันใดนั้น พระองค์จึงตรัสแก่เขาว่าลูกหญิงเอ๋ยที่เจ้าหายโรคนั้นก็เพราะเจ้าเชื่อ จงไปเป็นสุขเถิด เมื่อพระองค์กำลังตรัสอยู่มีคนหนึ่งมาจากบ้านนายธรรมศาลาบอกนายว่าลูกสาวของท่านตายเสียแล้วไม่ต้องรบกวนท่านอาจารย์ต่อไป ฝ่ายพระเยซูเมื่อได้ยินจึงตรัสแก่เขาว่า อย่ากลัวเลยจงเชื่อเท่านั้น และลูกจะหายดี พระองค์เสด็จเข้าไปในตึก พระองค์ไม่ทรงยอมให้ผู้ใดเข้าไปเว้นแต่เปโตรยอนยากอบและบิดามารดาของเด็กนั้น คนทั้งหลายจึงตีอกร้องไห้ร่ำไรเพราะเด็กนั้นแต่พระองค์ตรัสว่า อย่าร้องไห้เลยเขาไม่ตายแต่นอนหลับอยู่คนทั้งปวงก็พากันหัวเราะเยาะพระองค์เพราะเขารู้ว่าเด็กนั้นตายเด็กนั้นตายแล้วฝ่ายพระองค์ทรงจับมือเด็กนั้นตรัสว่าลูกเอ๋ยจงลุกขึ้นเถิด แล้ววิญญาณจิตก็กลับเข้าไปในเด็กนั้นเขาก็ลุกขึ้นทันทีพระองค์จึงตรัสสั่งให้เอาอาหารมาให้เขากินบ้างฝ่ายบิดามารดาของเด็กนั้นก็ประหลาดใจนักแต่พระเยซูทรงห้ามเขาไม่ให้บอกผู้ใดรู้เหตุการณ์ซึ่งเป็นมานั้น มีเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้น ถ้าเราจะสรุปให้เห็นภาพง่ายๆก็คือว่า อยู่ดีมีคนหนึ่งที่ชื่อยายรัสที่เป็นนายธรรมศาลามาเข้ามาหาพระเยซูบอกว่าขอพระเยซูช่วยหน่อยมารักษาลูกสาวเขาหน่อย ลูกสาวที่จริงแล้วถ้าดูในภาษากรีกเนี่ยจะเขาไม่มีลูกคนอื่นลูกสาวคนนี้เป็นลูกคนเดียวที่เขามีเขากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เขากำลังร้อนใจวุ่นวายใจลูกคนเดียวของเขากำลังจะตายแล้ว เขาเครียดเขาวิตกกังวลเขาว่าเขารู้ว่าพระเยซูคิดว่าพระเยซูจะช่วยได้เขาลงมาก้มกราบลงมาอ้อนวอนพระเยซู ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ปกติที่คนที่เป็นนายธรรมศาลาจะทำ ไม่ใช่สิ่งที่ปกติที่พวกผู้นำชาวยิวจะทำเขายอมที่จะก้มกราบแล้วก็ขอพระเยซูช่วยพระเยซูก็โอเคเรากำลังเดินทางไประหว่างที่กำลังเดินทางไปที่จะทำตามคำขอของชายคนนั้นที่จะช่วยมีผู้หญิงคนหนึ่งมาแตะต้องพระเยซู ด้วยความเชื่อของนางที่คิดว่าถ้านางเพียงแค่แตะต้องพระเยซูเนี่ยนางก็จะหายจากโรค แต่เราต้องเข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้เป็นโรคที่ โดยทั่วไปแล้วพวกยิวรังเกียจโรคแบบนี้ ในหนังสือเลวิติโกบทที่15เลวินิติหรือเลวิติโกบทที่15ได้พูดบทบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องโรคของนางไว้ บทที่15ตั้งแต่ข้อ19ลงมาบอกว่า เมื่อสตรีมีสิ่งไหลออกเป็นโลหิตประจำเดือนเธอจะต้องเป็นมลทินไป7วันและผู้ใดแตะต้องเธอจะต้องเป็นมลทินจนถึงเวลาเย็นขณะเมื่อเธอมีมลทินเธอไปนอนที่ใดที่นั่นก็มีมลทินสิ่งใดที่เธอไปนั่งทับสิ่งนั้นก็เป็นมลทินไปผู้ใดไปแตะต้องที่นอนของเธอผู้นั้นต้องซักผ้าพระคัมภีร์จะพูดยาวไปในข้อที่25บอกว่าถ้าสตรีใดมีโลหิตไหลออกหลายวันไม่ใช่เป็นเวลาเป็นมลทินประจำของเธอหรือถ้าเธอมีโลหิตไหลออกเลยกำหนดเป็นมลทินประจำของเธอทุกวันที่มีโลหิตไหลออกเธอต้องเป็นมลทินเธอต้องเป็นมลทินอย่างเดียวกับเวลาเป็นมลทินประจำของเธอพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่า ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นโรคนี้มา12ปี โรคเลือดออกไม่หยุดเนี่ยไหลออกไม่หยุดเนี่ยเป็นประจำเดือนไหลไม่หยุดเนี่ย12ปีแสดงว่านางเป็นมลทินมาตลอด12ปีนี้ แน่นอนว่าจะต้องถูกตัดขาดจากสามีถ้านางมี จะต้องถูกตัดขาดจากครอบครัว จากเพื่อนจากสังคม จะไม่มีใครอยากที่จะอยู่ใกล้นางเพราะถ้าอยู่ใกล้นางก็จะต้องเป็นมลทินจะไม่สามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการนมัสการพระเจ้าในวิหารในอะไรก็ตาม ใครที่แตะนางใครที่ไปแตะสิ่งที่อยู่ใกล้กับนางจะเป็นมลทินไปหมด ผู้หญิงคนนี้น่าสงสารมากครับ โดยปกติแล้วถ้าใครที่นางสัมผัสคนนั้นจะต้องเป็นมลทินถูกไหมครับ แต่นางมาสัมผัสพระเยซูแทนที่พระเยซูจะเป็นมลทินแต่นางกลับหายสะอาด ขอรูปถัดไปครับ ขอสไลด์ถัดไปครับ ผมคิดว่ากดย้อนไปนิดหนึ่งครับย้อนไปขั้นหนึ่ง ผมน่าจะมีรูปเต็มก่อนรูปนี้ย้อนกลับไปรูปหนึ่งครับย้อนกลับไปรูปหนึ่ง สงสัยผมไม่ได้ทำรูปเต็มไว้ โอเคไม่เป็นไรผมอยากจะให้เราดูเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะมองเห็นแต่ภาพของ ผู้หญิงคนนี้กับพระเยซู มีบทเรียนหลายๆเรื่องที่เราสามารถที่จะคุยกันได้เกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้กับพระเยซู แต่วันนี้ผมอยากจะพาพี่น้องไปดูในอีกมุมมองหนึ่ง อยากจะพาพี่น้องไปดูในมุมมองที่ว่า สำหรับคนที่เป็นนายธรรมศาลาสำหรับคนที่เป็น ไยรัสเนี่ย เขาจะคิดยังไง ในขณะที่ลูกของเขากำลังจะตายแล้วพระเยซูหยุดใช้เวลากับ ผู้หญิงคนหนึ่งข้างถนน ซึ่งดูเหมือนพระเยซูก็ทำสิ่งที่ดีนะ แต่ไยรัสก็กำลังร้อนใจมาก เราคิดว่าไยรัสกำลังคิดยังไงครับเขากำลังรู้สึกยังไง กดอีกทีนึงครับ เมื่อมีคนมาบอกว่า ลูกของเธอตายแล้วลูกของนายตายแล้วจะรบกวนอาจารย์อีกทำไม ผมว่านี่เป็นความคิดของเขานะ เขาคิดว่าเขาขอพระเยซูก่อนนะ แต่ทำไมผู้หญิงคนนี้ได้ล่ะ ทำไมเธอหายแต่ทำไมลูกฉันตาย พระเยซูไม่น่าจะมัวแต่เสียเวลาแบบนี้เลย ผมได้ไปอ่านบทความของคนคนหนึ่งที่เขาพูดถึงเนื้อเรื่องนี้นะ แล้วเขาบอกว่าเขารู้สึกเกลียดผู้หญิงคนนี้ เขารู้สึกเกลียดผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เพราะว่าสิ่งที่เธอทำหรอกแต่รู้สึกเกลียดผู้หญิงคนนี้เพราะว่า มัน เมื่อมองย้อนถึงชีวิตของเขาเนี่ย เขาขออะไรหลายๆอย่างกับพระเจ้า ขอหลายๆเรื่องเลยแล้วเหมือนกับว่าพระเจ้าไม่ได้ตอบสิ่งที่เขาขอสิ่งที่เขาอยากได้แต่กลับไปตอบคนอื่น เหมือนกับว่ามีคนอื่นมาแซงคิวสิ่งที่เขากำลังอ้อนวอนอยู่ ผมคิดว่าเป็นไปได้นะนี่น่าจะเป็นสิ่งเดียวกันกับที่ยารัสคิดนะ เขา กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่หมดหนทางเขาอ้อนวอนพระเยซูแล้ว มีอยู่ดีๆมีคนมา ขอความช่วยเหลือพระเยซูก็มัวแต่สนใจเขาใช้เวลาคุยคุยคุย กลายเป็นว่าสุดท้ายดูเหมือนมันช้าไปแล้วอ่ะ ผมว่าในชีวิตเราก็มีความรู้สึกแบบนี้ได้เหมือนกันนะ ในขณะที่เรามองคนอื่น เราเฝ้าคิดถึงสิ่งที่เราขอเราย้ำแล้วย้ำอีกอยากได้อยากได้ เราอยากได้แบบนี้เราขอแบบนี้แต่ดูเหมือนพระเจ้าไม่ตอบเรา ผมก็ นึกถึงจารึกนะไม่รู้จารึกเคยคิดหรือเปล่าแต่ว่าเพื่อนๆแต่งงานหมดแล้ว เพื่อนๆแต่งงานเพื่อนๆมีแฟนหมดแล้วแล้วฉันล่ะ ผมแซวเล่นนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ผมกับแกรี่มีโอกาสที่จะได้ไปช่วย ชาวอิหร่านท่านหนึ่ง ผมขอไม่เอ่ยชื่อนะครับเพราะว่าคิดว่าคงอยากจะเก็บไว้เป็นความลับท่านบอกว่า ท่านย้ายมาจากประเทศอิหร่านด้วยเหตุผลเพราะว่าต้องการที่จะขอลี้ภัยต้องการที่จะ เพราะโดนกดขี่ข่มเหงทางศาสนา เราคงจำได้คนที่กล้ามใหญ่ๆนะที่เข้ามา แรกๆเขาก็ดูเหมือนแบบผมก็พยายามจะถามพยายามหาข้อมูลว่าจะช่วยเหลือยังไงพยายามที่จะขอข้อมูลแล้วเขาก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่เขาก็อายๆไม่ค่อยกล้าเปิดเผยแต่เมื่อเรารู้จักเขามากขึ้นใช้เวลากับเขามากขึ้น พาเขาไป หาคอนโดหาห้องเช่าได้ เขามีเงินติดตัวมาแค่ 8,000 บาท นอนโรงแรมคืนละ 1,200 แถวนี้นอนแถวนี้ไปแล้วแล้วเราก็บอกว่าโอ้ยอย่างนี้ตายแน่ไม่ได้แน่เราก็เลยพาเขาบอกว่าคืนวันอาทิตย์เราบอกว่าคือวันอาทิตย์บอกว่าต้องออกจากโรงแรมแล้ววันจันทร์เขาก็เลยเช็คเอาท์แล้วก็ออกมาผมกับแกรี่ก็พาเขาไปหาห้องพักได้เดือนละ 1,500 ก็ดีมากขอบคุณพระเจ้าแต่ในห้องพักไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรแม้แต่อย่างเดียว ไม่มีสิ่งของไม่มีอะไรแม้แต่อย่างเดียวเลยห้องแคบๆเล็กๆเดือนละ 1,500 ผมนึกถึงคนแบบนี้แล้วไม่รู้สิ่งที่เขาอธิษฐานนะสิ่งที่เขาขอพระเจ้าเนี่ย แล้วเขาในขณะที่เขามองเห็นคนที่อยู่รอบข้างเขาคนที่ เขาจะคิดว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรมไหม อาจจะมีความคิดแบบนี้เข้ามาในหัวเขาไหม ว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรม ขอรูปถัดไปครับ โอเคผมสลับหน้าจริงตั้งใจจะให้ดูรูปนี้ก่อน ผมไม่รู้ว่าทำไม พระเยซูถึงได้ เสียเวลาที่จะช่วยเหลือ ผู้หญิงคนนี้ ตลอดเวลาที่ผมศึกษาที่ผม เคยอ่านเรื่องนี้หลายหลายครั้ง เคยสอนเรื่องนี้เคยเทศนาเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมก็คิดมาตลอดว่าพระเยซูเนี่ยเห็นความสำคัญของคนที่อนาถาคนที่ไร้ญาติคนที่ไม่มีใครสนใจพระเยซูไม่ได้แค่อยากที่จะรักษาแต่ร่างกายของเธอเท่านั้น พระเยซูอยากที่จะรักษาจิตใจของเธอด้วยอยากจะหยุดและอยากที่จะชื่นชมเธอบอกว่าเธอทำสิ่งที่ถูกต้องนะแล้วก็อยากที่จะบอกว่า ร่างกายของเธอ หายแล้วและจิตใจของเธอควรจะหายด้วยพระเยซูอยากที่จะชำระล้างทั้งร่างกายทั้งจิตใจและจิตวิญญาณของเธอด้วย แต่เมื่อผมมองเนื้อเรื่องทั้งหมด ดูเหมือนว่าพระเยซูไม่ได้หยุดแค่เฉพาะผู้หญิงคนนั้น ดูเหมือนว่าพระเยซู หยุดเพื่อที่จะสอนอะไรบางอย่างกับยายรัสด้วย และผมคิดว่าบทเรียนที่พระเยซูสอนยายรัสอาจจะเป็นบทเรียน ที่พระเยซูอาจจะสอนเราได้ด้วยวันนี้ ผมอยากจะพาไปดูข้อแตกต่าง ระหว่างยายรัสกับผู้หญิงคนนี้ครับ มีอะไรบ้าง โอเคทีละอันนะครับ ยายรัสเป็นคนสำคัญ มีหน้ามีตาในสังคม การที่เขาเป็นนายธรรมศาลาแสดงว่าเขา เป็นคนที่ดูแลความเรียบร้อยในธรรมศาลา เขาเป็นคนที่จะคอยจัดว่าใครเหมาะสมที่จะขึ้นมาอ่านพระคำของพระเจ้า เขาเป็นคนที่แน่นอนนายธรรมศาลาก็ต้องเป็นที่รู้จักของทั้งธรรมศาลาที่มาประชุมเขาไม่ใช่คนแบบ เล็กๆธรรมดาเขาเป็นระดับใหญ่โต เป็นคนที่เป็นที่รู้จักไปทั่ว ถ้าจะเปรียบแล้วก็คงจะเหมือนกับนักเทศในโบสถ์ และผู้หญิงล่ะครับ ผู้หญิงเป็นคนที่ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครยอมรับ ไม่มีใครอยากจะคบ12 ปี อันต่อไปครับ ผมเชื่อว่ายายรัสเป็นคนที่มีฐานะดีนะ ด้วยความที่เขาเป็นนายธรรมศาลาแต่ในขณะเดียวกัน ในปลายเนื้อเรื่องเนี่ย บอกว่า ข้อ52บอกว่า คนทั้งหลายจึงตีอกร้องไห้ร่ำไห้เพราะเด็กนั้น ตามธรรมเนียมของพวกยิวแล้วเนี่ย ต่อให้คนที่จนที่สุด ต่อให้คนที่จนที่สุดจะต้องจ้าง นักเป่าฟลุตอาจจะเป่าปี่หรือเป่าฟลุตเนี่ยอย่างน้อยที่สุด2คน และจะต้องจ้างคนที่เป็นนักร้องไห้อาชีพเนี่ยอย่างน้อย1คน เขาจะต้องจ้างคนที่เป็นคนเหล่านี้นักร้องไห้อาชีพเพื่อที่จะทำให้งานมันเหมือนกับมีการร้องไห้ นี่คือตามธรรมเนียมอย่างน้อยที่สุดคือคนจนที่สุดจะต้องจ้างอย่างน้อยคือคนเป่าปี่2คนคนเป่าฟลุต2คนแล้วก็คนร้องไห้1คน แต่ในนี้บอกว่าคนทั้งหลาย ดูเหมือนในงานนี้มันเหมือนจะคนเยอะเลยนะเหมือนจะมีคนที่ให้ความสำคัญกับลูกของนายธรรมศาลามาก ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาน่าจะเป็นคนฐานะดี น่าจะเป็นคนมีเงิน ในขณะที่ผู้หญิงคนนี้ คนยากจน ไม่ใช่เพียงแค่ไม่มีใครยอมรับแค่นั้น ในหนังสือมาระโกบทที่5ข้อ26เป็นเนื้อเรื่องเดียวกันบอกว่าผู้หญิงคนนี้ได้เสียเงินหาหมอหลายคนจนหมดตัว เขาใช้เงินไปกับการรักษาตัวเนี่ยจนหมดตัวแล้วไม่เหลือ เมื่อก่อนอาจจะเป็นคนธรรมดามีฐานะพอสมควรหรือยังไงก็แล้วแต่แต่ใช้เงินรักษาตัวจนหมดแล้วหมอคนเหล่าอื่นนั้นช่วยเขาไม่ได้ มีอะไรครับ ดูเหมือนว่า12ปีที่ผ่านมา ยารัสมีความสุขดี ลูกของยารัสอายุเท่าไหร่นะครับ ในข้อ42บอกว่าลูกาบทที่8ข้อ42บอกว่าเพราะเขามีบุตรสาวคนเดียวอายุประมาณ12ปี ดูเหมือนว่านะ ช่วงเวลาตลอด12ปีที่ผ่านมาเขามีความสุขดีอยู่กับลูกของเขา อาจจะไม่ได้ถึงขนาดแบบโอ้โหมีความสุขแบบสุดยอดแต่ถ้าเทียบกับผู้หญิงล่ะ12ปีที่ผ่านมาของผู้หญิงคนนี้ มีแต่เรื่องทุกข์ใจ มีแต่เรื่องผิดหวัง ไม่มีใครเหลียวแล อันต่อไปครับ ยารัสมาหาพระเยซูอย่างเปิดเผย เขาไม่อาย ไม่มีอะไรที่จะต้องอายถึงแม้ว่าเคเป็นพวกยิวเป็นผู้นำของยิวแต่ไม่คิดว่ามีอะไรที่จะต้องอาย เขา มาหาพระเยซูอย่างเปิดเผย ในขณะที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ย จริงๆเขาต้องการที่จะมาแตะชายเสื้อของพระเยซูหรือต้องการจะมาแตะพระเยซูครับ ในข้อที่44บอกว่าผู้หญิงนั้นแอบมาข้างหลังถูกต้องชายฉลองพระองค์ แอบมาข้างหลังถูกต้องชายฉลองพระองค์ ทำไมต้องแอบมาข้างหลัง ทำไมไม่มาข้างหน้า และทำไมต้องไปแตะชายฉลองพระองค์ เขาจริงๆผมว่าจุดประสงค์ของผู้หญิงคนนี้คงตั้งใจที่อยากจะแตะตัวของพระเยซูนะ แต่เสื้อของชายเสื้อของพระเยซูเป็นสิ่งเดียวที่เขาสามารถที่จะแตะต้องได้เพราะถ้าคนอื่นๆรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครเนี่ยจะต้องไม่มีใครยอมให้เขาไปแตะพระเยซูแน่อาจจะถูกรุมประชาทัณฑ์เลยก็ได้ เพราะว่าการที่เขาจะเบียดคนเยอะแยะเข้ามาเนี่ยจะมาหาพระเยซูเขาจะต้องแตะตัวหลายๆคนแล้วจะต้องมีหลายๆคนที่สัมผัสกับผู้หญิงคนนี้มาแล้วจะต้องมีสายสัมคนหลายๆคนที่จะต้องเป็นมลทินคนก็อาจจะไม่พอใจแล้วเขาก็ต้องแอบมาเพื่อที่จะแตะชายเสื้อของพระเยซู มีอะไรครับ ยารัสเข้าใจว่าพระเยซูต้องลงทุนเยอะ ที่จะรักษาลูกของเขา ยารัสบอกกับพระเยซูว่าขอพระเยซูเสด็จไปที่บ้าน ที่จะรักษาลูกของเขา มันก็ไม่ได้ถึงขนาดเลวร้ายนะ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูในลูกาบทที่7 มีเรื่องในลูกาบทที่7มีเรื่องของ ทาสของนายร้อย ลูกาบทที่7ข้อที่6ข้อที่7บอกว่า พระเยซูจึงเสด็จไปกับเขา เมื่อไปเกือบจะถึงตึกแล้วนายร้อยจึงใช้เพื่อนฝูงไปหาพระองค์ทูลว่าพระองค์เจ้าข้าอย่าลำบากเลยเพราะว่าข้าพระองค์เป็นคนไม่สมควรที่จะรับเสด็จพระองค์เข้าใต้ชายคาของข้าพระองค์ เพราะเหตุนั้นข้าพระองค์จึงคิดเห็นว่าไม่สมควรที่ข้าพระองค์จะไปหาพระองค์ด้วยแต่ขอพระองค์ตรัสสั่งและบ่าวของข้าพระองค์จะหายโรค พระเยซูฟังแล้วพระเยซูว่ายังไงครับ พระเยซูแปลกประหลาดใจกับความเชื่อของนายร้อยคนนี้ที่เป็นชาวโรมัน ที่เป็นคนต่างชาติ แต่ในขณะที่ คนที่เป็นนายธรรมศาลาคนที่เป็นชาวยิว คนที่น่าจะรู้จักพระคำของพระเจ้าดี ดูเหมือนว่าไม่ได้มีความเชื่อดีเท่ากับนายร้อย หรือแม้กระทั่งผู้หญิงด้วยซ้ำ ผู้หญิงคิดว่าแค่เพียงได้แตะชายเสื้อของพระเยซูก็พอ ดูเหมือนนายร้อยมีความเข้าใจที่จำกัดเกี่ยวกับพระเยซู ในขณะที่ผู้หญิงเขาไม่รู้ทางเลือกยังไงเขาเชื่อแค่ว่าถ้าเขาแค่ได้แตะชายเสื้อของพระเยซูเขาก็หายโรคแล้ว ดูเหมือนว่าทำให้พระเยซูเห็นว่ามีบางอย่างที่จะต้องให้บทเรียนกับยายรัส ดูเหมือนว่า ทั้งที่เป็นคนของพระเจ้าเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับธรรมศาลาเป็นคนที่รู้จักพระคัมภีร์ดี แต่ไม่ได้มีความเชื่อที่มากพอ หลายๆครั้งความรู้กับความเชื่อก็อาจจะไม่ได้ไปด้วยกัน เมื่อวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมา ผมกับจริงๆแกรี่พูดกับผมก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามีองค์กรหนึ่งที่ เขาช่วยเหลือผู้หญิงที่ทำงานในผับในบาร์ แล้วก็ องค์กรนั้นก็ได้ติดต่อกับแกรี่แล้วก็บอกกับแกรี่ว่าเขาอยากได้คนที่จะอยากได้ผู้ชายที่จะเข้าไปช่วยช่วงกลางคืนหนึ่งเพราะเขาจะมีศูนย์กลางเป็นร้านกาแฟที่อยู่แถวๆนั้น แล้วเขาก็อยากจะได้ผู้ชายที่จะไปช่วยนั่งเฝ้าอยู่ในร้านบ้างช่วงกลางคืนในขณะที่ผู้หญิงออกไป ช่วยคุยกับผู้หญิงคนอื่นๆที่ทำงานในผับในบาร์เขาบอกว่าอยากจะได้ผู้ชายที่จะเข้าไปช่วยนั่งคล้ายๆกับนั่งเฝ้าในร้านอย่างน้อยให้มีผู้ชายอยู่บ้างเพราะว่าบางทีมีคนเมาคนอะไรเข้ามา ผมก็รับปากผมบอกโอเคผมจะลองไปดู ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปทำอะไรมากผมแค่คิดว่าอย่างน้อยก็ไปเป็นเพื่อนแกรี่ วันอังคารเราก็ไปเพื่อจะฟังว่าเขาทำงานยังไงบ้างต้องเตรียมยังไงบ้างแล้วก็ไปจริงๆวันศุกร์ ผมกับกระแตก็ไปผมก็นั่งอยู่ที่ร้านกาแฟก็ช่วยเขานิดหน่อยไม่ได้ทำอะไรมากแต่กระแตก็ออกไปกับมิเชลเข้าไปร่วมกับสาวๆคนอื่น มีหลายๆอย่างนะที่ ความเชื่อของเขาอาจจะยังไม่ได้ถูกต้อง 100% กับพระคำของพระเจ้า แต่ว่าสิ่งที่เขาทำผมว่าน่านับถือมากนะ การที่เขาจะอุทิศชีวิต ย้ายจากประเทศหนึ่งเข้ามาอยู่เมืองไทยทิ้งจากครอบครัว แล้วเข้ามาทำงานแบบนี้ แทบจะไม่มีใครรู้แทบจะไม่มีใครยกย่องผลตอบแทนเหรอ ได้ประโยชน์หรือเปล่าก็ไม่รู้ จะเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้ แต่เขามีความเชื่อมากนะ ผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกว่า ตัวของผมเองยังไม่กล้านะถ้าเราจะไป คุยกับคนแค่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเราก็ยังลำบากใจเลย จะเอาขนาดเราจะเข้าไปถึงขนาดอย่างนั้นมันก็ลำบากนะเราอยากจะอยู่ที่มุมที่สบายของเราแล้วเราไม่อยากที่จะออกไปจากมุมที่เราสบายอยู่ ผมคิดว่าพระเยซูได้เห็นสิ่งนี้ และพระเยซูคิดว่ามีบทเรียนบางอย่างที่พระเยซูอยากจะฝากไว้กับไยรัส ขอสไลด์หน้าถัดไปครับ ผมอยากจะให้เราจำ บทเรียนนี้ จำตอนจบของเนื้อเรื่องตอนนี้เอาไว้ เพราะว่าสิ่งที่พระเยซูทำเนี่ย พระเยซูรักษาลูกของเขาไหมครับ ใช่เหรอพระเยซูรักษาลูกของเขาเหรอครับ พระเยซูไม่ได้รักษาลูกของเขานะ พระเยซูชุบชีวิตลูกของเขา สิ่งที่ไยรัสขอคือไยรัสขอให้พระเยซูเข้าไปรักษาลูกของเขาที่กำลังป่วยอยู่ แต่พระเยซูไม่ได้เข้าไปรักษาแต่พระเยซูเข้าไปชุบชีวิตลูกของเขา พระเยซูทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ไยรัสขอด้วยซ้ำ พระเยซูรู้ว่า อะไรที่เหมาะสำหรับใคร พระเยซูรู้ว่า สิ่งไหนที่จะเหมาะและสิ่งไหนที่จะช่วย ในเวลาที่เหมาะสม ผมคิดว่าหลายๆครั้งเนี่ย เราเปรียบเทียบ กับพี่น้องกับคนอื่นๆแล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่า เราไม่มีอันนี้เราไม่มีอันโน้น เขามีอันนี้เขามีอันโน้น เขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนั้น แต่อย่าให้เราลืมว่าพระเยซูรู้ว่าอะไรเหมาะสำหรับใคร พระเยซูมีสัมผัส ที่เป็นส่วนบุคคลที่รู้ว่าจะสัมผัส กับใครแบบไหน และจะเกิดประโยชน์กับชีวิตของเขา ยารัสไม่ได้คาดหวังให้พระเยซูชุบชีวิตลูกของเขา แต่พระเยซูทำสิ่งที่เกินกว่าที่ยารัสคาดหวังด้วยซ้ำ ผมจะจบแบบนี้ครับ ขอสไลด์หน้าสุดท้าย ผมจะจบด้วยประโยคที่พระเยซูพูดกับยารัส ในลูกาบทที่8ข้อที่50ที่บอกว่า อย่ากลัวเลย จงเชื่อเท่านั้น พระเยซูบอกยารัสสองอย่าง อย่างแรกคือบอกว่าอย่ากลัว ถูกไหมครับ ให้หยุดกลัว ดูเหมือนว่าความกลัวเนี่ย กับความเชื่อมันจะไปด้วยกันไม่ได้นะ มันอาจจะฟังดูโหดร้ายสำหรับ คนที่เพิ่งเสียลูกไปลูกคนเดียวเพิ่งตายไปแล้วพระเยซูบอกว่าอย่ากลัว จงเชื่อเท่านั้นเหรอ พระเยซูอาจจะบอกว่าก่อนที่เราจะเชื่อได้เราต้องหยุดที่จะกลัวก่อน ก่อนที่เราจะไว้วางใจได้เราต้องหยุดที่จะกลัว อย่าพยายามที่จะเชื่อ แล้วก็กลัวพร้อมๆกัน อย่าพยายามที่จะเชื่อแล้วก็พยายามที่จะเข้าใจว่า ทุกอย่างว่าพระเจ้าจะตอบยังไงหมด บางทีความเชื่อกับการพยายามที่จะหาคำตอบของทุกอย่างมันอาจจะไปด้วยกันไม่ได้ พระเยซูสั่งยารัสคำแรกคือว่าให้หยุดกลัว ถึงแม้ว่าสถานการณ์มันจะเลวร้าย ถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะหมดหวังพระเยซูบอกว่าให้อย่ากลัว จงเชื่อ เราเห็นว่า พระเยซูไม่ได้ทำให้ผู้หญิงที่โลหิตตกคนนี้ผิดหวัง พระเยซูไม่ได้ทำให้ยารัสผิดหวัง ผมเชื่อแน่ว่าพระเยซูจะไม่ทำให้เราผิดหวังครับ ถ้าเราไว้วางใจพระองค์ ในขณะที่ผมทำวารสารอยู่แล้วก็เอาบทความของคุณพรชัยมาแล้วผมก็รู้สึกว่าบทความของคุณพรชัยก็เหมาะ กับคำเทศนาของผมมาก ในข้อคิดนะครับบอกว่า วันนี้ เราอาจจะรู้สึกกำลังเผชิญกับอะไรบางอย่างที่เข้ามาในชีวิต อย่าทิ้งพระเจ้าเพราะความคิดอันน้อยนิดของเรา ขอให้รีบเข้าเฝ้าพระเจ้าดีกว่า พระองค์จะทรงช่วยท่านด้วยฤทธานุภาพที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือทุกสรรพสิ่ง พระองค์ทรงรู้จัก และเข้าใจถึงความต้องการของเราและสิ่งที่จำเป็น รวมทั้งสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา พระเยซูมีสัมผัสที่พิเศษแบบนั้น ที่จะรู้ถึงความต้องการของแต่ละคน รู้ว่าใครเหมาะสมกับอะไร รู้ว่าใครเหมาะสมกับเวลาไหน สิ่งที่เราขออาจจะเป็นเรื่องงาน อาจจะเป็นเรื่องแฟนอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพ อาจจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ครับ ให้เรารู้ว่า เราไว้วางใจพระเจ้าได้ เราไว้วางใจพระเยซูได้ พระเยซูใช้โอกาสนี้ในการที่จะสอนไยรัสในการที่จะให้บทเรียนกับเขา ผมเชื่ออย่างนั้น และผมเชื่อว่าพระเยซูก็ใช้โอกาสในชีวิตของเราด้วยที่จะสอนเราที่จะเพิ่มความเชื่อให้กับเราขอพระเจ้าอวยพรครับ